ครับขณะนี้เวลา 11:03 น.นะครับ 11:03 น.สวัสดีญาติธรรม ทุกท่านทุกคนนะครับ
เบียร์เด้อพ่อแม่นั่ง
ยกไว้ก่อนนะครับ
ถวายมาเนาะถวายมาเนาะสาธุบุญสาธุบุญสาธุ
ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
หน้ารับพรเลยค่ะ
จุดนี้พี่น้องญาติธรรมเยอะมากครับเยอะมากๆนะครับ
ยกอยู่เลยนี่ตั้งตะกร้าก็ได้ครับ นี่ยังไม่ตะกร้าเลย ได้ พ่อที่บอก ที่ดูไก่เนี่ยใส่กระเป๋าไว้นะลูกก้มนะพ่อ
กล้องไม่ถ่ายนะคะกล้องเก็บไว้ก่อนนะคะ
ก้มนะพ่ออย่างเดียว
ยกกล่องนมด้วยนะพี่นะนี่กล่องนมถวายไหมครับถ้าถวายยกขึ้นนะครับ
แพ็คนมด้วยลูกแพ็คนมด้วยโทรศัพท์วางไว้จ้า นมจะเป็นเรื่องนมขึ้นนมขึ้น อันนี้แทนนม อย่าบังลูก
ถ้ายกได้ยกไปรอก่อนนะครับเนาะยกไปรอหลวงตาก่อนนะครับ จุดนี้หนาแน่นมากครับจุดนี้
แล้วอย่าลืมวางโทรศัพท์แล้วยกของขึ้นถวายเด้อเอาบุญด้วยเด้อ ยกขึ้นนะครับยกขึ้นนะครับ
จุดนี้หนาแน่นมากมีเซเว่นด้วยครับ <laughs> มีเซเว่นด้วย นะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงตัวอำเภอนะครับ ใกล้จะถึงตัวอำเภอบ้านผือแล้วนะครับ
หน้ารับพรนะคะ
หลวงตาหยุดยิ้มแล้วครับ
ยิ้มยิ้ม แกยิ้มกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยวันนี้ วันนี้หวยออกยิ้มกี่ครั้งไม่รู้นะ
สาธุสาธุ
ไม่ต้องก้ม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  จับทั้งสองแพ็คเลยหน้ารับพรนะคะอย่าก้มหน้านะ
ครับนี่ก็บรรยากาศนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน พี่น้องเยอะมากครับพี่น้องเยอะมากจุดนี้ นะครับ
เงยหน้ารับพรนะเงยหน้าค่ะเงยหน้ารับพรเลย เงยหน้ารับพรค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ น้ำอะไรลูกน้ำอะไร ยกขึ้นถวายเด้อ ปวดหลัง
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับยกไว้ก่อนเด้อ ยกไว้ก่อนอย่าเพิ่งวางนะครับยกไว้ก่อน
ยกไว้ไม่ต้องก้มไม่ได้ไม่ต้องก้มใหญ่ยก สาธุสาธุ ไม่ออกครับ
สาธุสาธุครับผม
เงยหน้ารับพรนะเงยหน้าจับน้ำด้วยค่ะ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
ยกน้ำขึ้นนะ
จะก้มนะครับจะก้มนั่งตัวตรงๆสบายสบาย
ถนนทางหลวงหมายเลข2348นะครับ ถนนทางหลวงหมายเลข2348จุดนี้ญาติธรรมเยอะมากครับ เยอะมากๆนะครับนี่คือช่วง นี้นะครับเนาะ
ถวายบ่ลูก ถวายข้าระว่างเด้ออายุในมือถวายหมดเลย เก็บไปแล้วเลยพูด
<laughs> สาธุครับ หลวงตาท่านจะโค้งแล้วนะครับท่านจะโค้งแล้ว สำนักงานเทศบาลนะครับตำบลกลางใหญ่ นะครับสำนักงานเทศบาลตำบลกลางใหญ่ นะครับ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะครับ ขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงแล้วนะครับ
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นครับ เงยหน้าขึ้นครับ ครับเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นนะครับ
พนมมือไว้ครับผม ครับนี่ก็ ตอนนี้เข้าด้านในแล้วนะครับ เข้าด้านในเทศบาล นะครับ
เงยหน้ารับพรค่ะเงยหน้ารับพรค่ะ
สำนักงานเทศบาลตำบลกลางใหญ่นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงแล้วนะครับแล้วก็ จะพักเที่ยงที่นี่แล้วก็พักจำวัดที่นี่นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันที่1 เมษายนพ.ศ. 2566 นะครับ นี่ก็ อันเดิม สาธุสาธุสาธุครับผม ถึงแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมเทศบาลตำบลกลางใหญ่นะครับ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี วันนี้เป็นวันที่1เดือนเมษายนนะครับพ.ศ. 2566 หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านพัก เช้าช่วงเที่ยงที่นี่แล้วก็พักจำวัดที่นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน แจ้งให้รู้ ทั่วทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
เป็นน้ำมนต์แล้วมันเนี่ย
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
น้องล้างเท้านี่แหละลูก
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
ที่หมายคือบ้านกลางค่ะ
ครับ